ที่นี่นะฮะคือ วัดพระธาตุทุ่งยั้ง ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ ซึ่งสันนิษฐานว่าสร้างตั้งแต่ ก่อนกรุงสุโขทัย นี่ ครับ ประวัติคร่าวๆนะ ตั้งอยู่ที่ทุ่งยั้งนะครับอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นวัดที่แบบ รักษา แบบของโบราณมาได้เลย ดูจากกำแพง ยังเป็นดั้งเดิมนะเนี่ย ซึ่งนานมากตั้งแต่กรุงสุโขทัยนะ ซึ่งศิลปะหลายๆแบบก็ คล้ายๆกันที่แบบสมบูรณ์นะอันไหนที่เราเห็นเป็นซาก ก็เดิมสมัยโบราณก็จะเป็นแบบนี้แหละ นี่ประตูทางเข้านะ คนก็มาเที่ยวเรื่อยๆเนี่ย นี่เป็นอุโบสถ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันก่อน เดี๋ยวค่อยเข้าไปด้านในนะ นี่ก็จะเป็นเจดีย์นะครับ นี่มีภาษาด้วย อันนี้249 2493เนาะ รอบๆนี่ก็จะเป็นแบบ มีเจดีย์โกศนะ ของลักษณะนะ ด้านหลังก็จะมีพระบรมธาตุ ข้างหลังเป็นพระบรมธาตุทุ่งยั้ง เป็นทางเข้านะ ผมลักษณะมานะนี่จะเป็นเจดีย์เดิม นี่จะเป็นหินศิลาแลงนะหิน ศิลาแลง ที่เอามาทำ นี่ยังสมบูรณ์มากๆดูนะดูการเจดีย์ดูอะไรที่การบูรณะนี่ ดูพื้นที่รอบๆนะ ดูเราจะเห็น รั้วต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างสมบูรณ์ ยังมีแบบอิฐปูนที่ฉาบอยู่ ข้างด้านในก็จะ เป็นเหมือนที่อื่นครับเหมือนสุโขทัยเหมือนอะไรจะเป็นหินแดงๆนะ แต่ที่นี้ยังมีปูนขาว ซึ่งสันนิษฐานนะตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้านะ พระองค์เสด็จมาที่วัดพระแท่น ก็เลย ชาวบ้านก็วัดตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านอยู่แล้วมีวัดตรงนี้อยู่ เป็นชุมชนโบราณนะชุมชนทุ่งยั้งไม่มีวัด ในชุมชนนั่นเอง ก่อนจะเข้าวิหารจะดูรอบๆ นี่เป็นโกศนะ อันนี้จะเป็น คุณพ่อตวน พมรจันทร์เนาะ หรือขุน สุพัฒนากร ตั้งแต่ปี249 2469เนี่ย2469เดี๋ยวในประวัติไม่ทราบว่าเป็นใครเดี๋ยวลองไปดูนะลอง search ในดู เกิดปี2425น่าจะสมัยรัชกาลที่4ไหม เพราะ2453ว่ารัชกาลที่5เนาะ ของ เสียใน2469เป็นอ๋อน่าจะเป็นเจ้าเมืองของเสนาม ถ้าเป็นเจ้าเมืองแล้วอุตรดิตถ์เนาะ วัดเก่านะครับ โอ้แดดแรงอยู่นะบ่าย 3นี่จะเป็นต้นมะพร้าว ค่อนข้างแบบสมบูรณ์มากนะมีดู ระฆัง ทางเข้าอะไรต่างๆ มาได้นะครับตรงในเมืองอุตรดิตถ์เองแค่ผ่านมา นี่คือที่ทางเข้ามานะสวยมาก สมบูรณ์อยู่นี่ซึ่งทาง ต้องถอดรองเท้าก่อน นี่ดูด้านบนนะฮะ ค่อนข้างสมบูรณ์ นี่ประวัตินะฮะนี่จะชัดเจนหน่อย นี่ไง สันนิษฐานสร้างสมัยพระ มหาธรรมจาริไทยนะ ไปอยู่กันเนี่ย เพื่อนไปอ่าน สิ่งที่มาดูนี่ผมชอบดูอย่างหนึ่งคือประตู นี่คือ การแสดงศิลปะนี่แหละรูปภาพต่างๆสวยมากนะเป็นประตูโบราณเก่า จะเป็นเทพนะครับ นี่จะเป็นหลวงพ่อขาว นะครับเดี๋ยวมาไหว้กันก่อน นี่ครับโบราณของแท้จริงจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ ด้านฝ้าต่างๆหลวงพ่อขาวประจำวัด นี่รูปผนังนี่จะเป็นรูปดั้งเดิมเลยนะ แต่เหลือน้อยมากนี่จะเป็นพระพุทธเจ้านะฮะ ก็จะมีศิลปะของ รามเกียรติ์ผสม นี่เป็นชูชกไหมอ่ะ ลวดลายเสาต่างๆก็ สมัยสุโขทัยนะครับยุคก่อนสุโขทัย ไม่แน่ใจเป็นลายอะไรเหมือนกันนะ แต่ภาพนี่หายไปเยอะเหมือนกันเพราะว่า คนน่าจะมือสัมผัสไปแหละ ดูนะเสา เนี่ยถ้าสมมติว่าเรามองดูแบบ ไอ้ซ่าหรือที่อยุธยาหรือสุโขทัย ที่เหลือแต่เสาเหลือแต่ อิฐปูนที่ผุทำลายไปนะเดิมๆจริงๆอะก็จะเป็นลักษณะนี้แหละเนี่ย ต้นเสาไม้เอ่ยอะไรเอ่ยคานเอ่ย เนี่ยอันนี้คือแบบสมบูรณ์อยู่ แต่ที่เราเห็นก็คือผุพังนะแต่ที่นี่คือแบบ ยังสมบูรณ์ทั้งเสาทั้งอะไร นะก็คือเหมือนกันเลยนะ โบสถ์เอ่ยอะไรเอ่ยอะจะเป็นลักษณะอย่างนี้เป็นที่สุโขทัยก็จะเป็นแบบนั้นแต่ที่นี่สร้างปัญหาว่าสร้างก่อนสุโขทัย ด้วยความที่เป็นไม้นะเพื่อนหลังคาเป็นไม้เป็นอะไรก็ผุ ตามกาลเวลาเนาะที่สุโขทัยกับอยุธยา แต่ที่นี่ค่อนข้างดูแลบูรณะเรื่อยมานะ เสาอะไรนี่มันดั้งเดิมนะครับดู คือเป็นวัดประจำหมู่บ้านนะเนาะ ชาวบ้านก็จะคอยทำนุรักษาอยู่ นี่ก็รูปหายไปแล้ว แต่สิ่งที่หายไปคือรูปผนังนะเพื่อนนะ ก็เหลือบ้าง นี่นะฮะ รูป ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆวัดแม่นางปลื้มนะที่ยังสมบูรณ์เหมือนกัน แต่ที่นี่เหมือนจะเก่ากว่า ก็จะมีบรรจุสรีระ พระบรมสารีริกธาตุนะพระเกศาธาตุ ก็รูปหายหมดแล้ว นี่เป็นพระประจำวัดนะหลวงพ่อขาว นี่แต่ก่อนมีการขโมยนะ นี่เป็นพระโบราณเลย น่าจะเป็นศิลปะสุโขทัยโบราณนะสวยมาก เห็นไหม อยากให้เพื่อนได้เห็นเอาทุกมุมนะฮะเราจะ เอาทุกมุมเลย ได้เห็นไปเหมือนกัน บรรยากาศในวัดนะครับ ส่วนประวัตินี่เรา search ดูได้แต่ว่า ภาพหรือบรรยากาศที่เห็นจริงๆแบบมุมแบบนั้นหาดูยากนะ ของเราก็ไม่ได้ท่องไม่ได้อ่านขนาดนั้น ให้ดูแบบ เห็นไหม ภาพผนัง นี่พระอะไรเอ่ยเพื่อนลองมาเมนดู เห็นไหมฮะสวยมาก คือแบบนานแล้วเนาะ หลวงพ่อแก้วเนาะหลวงพ่อแก้ว ไม่ใช่หลวงพ่อขาวหลวงพ่อแก้ว นี่ครับ มีศิลาบันทึกไว้อยู่ หลวงพ่อแก้วครับหลวงคลัง มีใจศรัทธาได้ อะไรเนี่ย พระบรมธาตุ แล้วก็เนี่ย ผมก็อ่านไม่เป็นภาษาอ่านไม่ออกเหมือนกัน นี่เป็นศิลาจารึกสมัย นู่นเลยนะปฏิสังขรณ์แล้วเนาะ วัดนี้ทรงครั้ง พระร่วงชื่อวัดมหาธาตุ พระบรมธาตุ อยุธยาทรงปฏิสังขรณ์ ทับ ประสานคล้าย ชมพู่จารึก ดีนะสมบูรณ์มาก การแกะการอะไร ปีมะเสงสก123เดี๋ยวลองอ่านให้ฟังดูก่อนเพื่อน ดูไปเดี๋ยวเพื่อนจะรำคาญนะหลวงพ่อแก้วเนาะหลวงคลัง มีใจศรัทธา ได้ ปอช่วมพระบรมธาตุ นะเขาอ่านอย่างเงี้ย กับวิหาร โบสถ์มอญ วัดพระยืนน่าจะเป็นวัดที่ตรง นั่นแหละตรงอะไรนะพระแท่นเนาะ สักเสร็จแล้วบัดนี้มีใจเนี่ยนะมีใจศรัทธาได้ บ่อ สร้างศาลาวัด น้อย ปีเถาะสก121นะ ได้ยอสร้างศาลาบ่อทองปีมะโรงสก122ด้วยยก สร้างศาลา แลสนามที่หนองไข่ฟื้นฟูปีมะเสง123ได้สร้างถนนแลบ่อน้ำตั้งแต่สก123มาจนถึงสก126จึง สร้างเสร็จและได้สร้างศาลาห้วย ทรายสก18สำเร็จ ได้สร้าง ศาลาแท่นดอกไม้ยกกับ น้ำบ่อได้ยกสร้างศาลา ที่ศรีสดม นี่ ประมาณนี้นะเพื่อนเราแปลความหมายไม่ออกเลย แล้วนี่ เราไม่เห็นเมื่อกี้น่าจะอ่านเลยน่าจะได้นะ ลองสต็อปอ่านดูนะ เจ้าหัวบรมโกศนะอยุธยาเป็นปฏิสังขรณ์วัดนี้พูดง่ายๆ นี่เป็นศิลปะผนังครับ สมบูรณ์นะ คือแสดงว่ามีมาตั้งแต่ก่อนอยุธยาแน่ๆแล้วเพราะว่า พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศได้มา บูรณะนะ นี่ไงปฏิสังขรณ์ เนี่ยมหาธาตุพระบรมโกศอยุธยาตรงปฏิสังขรณ์ สมบูรณ์มาก เห็นไหมรูปผนัง ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังดีกว่า ประตู ด้านหลังทะลุไม่ได้ต้องเดินอ้อม ดูบรรยากาศไปด้วย เข้าทางนี้ดีกว่า ข้างๆนี่ก็จะเป็นตลาดนะตลาดแล้วก็เป็นชุมชนทุ่งยั้ง นี่ครับ ก็จะมาซื้ออาหารกัน นี่ก็จะมีเจดีย์ น้อยๆอยู่รอบๆ ยังสมบูรณ์นะวัดที่เนี่ยไม่แบบสมบูรณ์มากๆเลย ซึ่งเราคิดสภาพเลยถ้าสมมติว่าอยุธยาหรือ สุโขทัยเนี่ยแบบยังไม่ผุพังเนาะก็จะคงเป็นลักษณะคล้ายกันนี้แหละ นี่ไงเป็นเสมา วัดทุ่งยั้งนะวัดทุ่งยั้ง นี่คือบริเวณด้านหลังนี่จะเป็นเจดีย์ ดูนี่มีจริงๆทะลุตรงข้างหลังนี้ได้ตรงนี้มีประตูอยู่ แต่ปิด แต่ว่ามีกำแพงกั้นด้วยเนาะ กั้นระหว่างเจดีย์กับ อุโบสถ เห็นไหม เพื่อน นี่อะไรอะ ที่ล้างมือเหรอ นี่สวยมากเลย เป็นเหมือนอ่าง เป็นเหมือนอะไรเนี่ยที่ล้างมือล้างเท้า หรืออะไร ไม่แน่ใจ แต่ว่าเป็นของโบราณนะ เฮ้ยหินศิลาแลงนะ ใช่ไหม ดูดิ หรือที่ปักธูปเหรอ หรือเขาเอาดินมาถมมาที่ไว้ปักธูปหรือปักเทียนหรือเปล่า ดูดิ อะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่นะครับก็จะเป็นด้าน หลังอุโบสถนะฝั่งเจดีย์พระบรมธาตุนี่แหละ เรียกว่าพระบรมธาตุทุ่งยั้งนี่สวยมาก แต่คนไม่ค่อยเยอะนะขายหลายคนเนี่ยยังไม่รู้นะแต่เป็นวัดที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะโบราณมาก ใครผ่านมาแวะมาสักการะ นี่ด้านหลังวิหาร เดี๋ยวพาไปดูรอบๆเมื่อกี้เป็นอะไรใครรู้บ้างเม้นนะ นี่มีเสานี่ด้วยนะ น่าจะเป็น เสาอะไรอะ ปกติต้องมีคุมหรือเปล่า เห็นไหม มีสองข้างอาจจะมีหลังคาคุมไหม แบบ อิฐปูนยังสมบูรณ์นะเพื่อน ดูดิ เห็นไหมทางไปไหน คือดูแลดีมากอะ ขอสักรอบนี่ ที่น่านเหมือนกันเนาะจังหวัดน่านอะก็มีหลายๆวัดอะที่สมบูรณ์แบบนี้สวย ขอเดินสักรอบแล้วกัน ถ้าลองจินตนาการเนาะสมัยโบราณเนาะก็คงแบบ มีคนเด็กมาวิ่งเล่นมีอะไรเนาะเป็นชุมชนโบราณชุมชนเก่า แต่ก่อนเขาจะให้ความสำคัญกับวัดทำกิจกรรมต่างๆ ที่วัดมาเจอกันเล่นกัน ปะสังสรรค์กันที่วัดอย่างเดียวเนาะ บริเวณนี้ก็คงจะมีเด็กๆมาวิ่งเล่นเต็มไปหมด แล้วตามบ้านนอกเราก็ยังมีอยู่เนาะที่แบบ เล่นอยู่วัดอยู่อะไรเงี้ย แต่เมื่อสังคม เมืองมันเริ่ม มาหลายๆอย่างก็เปลี่ยนนะ ก็จะประมาณนี้อันนี้ด้าน นี่อันนี้ด้านหลังของอุโบสถนะทางเจดีย์ มาเดินอ้อมไป แต่อยู่กลางเมืองนะกลางเมืองเลย วัดเก่า เป็นเหมือนเป็นวัดประจำหมู่บ้านแหละ ชุมชนทุ่งยั้งอะไรมาเนี้ย แต่เก่าแก่แล้วก็แต่ว่าดูแลกันดี เห็นไหมดูกำแพงดูอะไร นี่ด้านหลัง เอ้ยผมยังข้องใจอยู่ว่าเป็นอะไรตรงนั้นนะ ที่ล้างมืออ่ะ ผมว่าเดานะที่ปักธูปหรือเปล่า อาจจะเอาทรายลงไปตรงนั้น แต่เป็นของเก่าแน่เลยว่าเป็นลักษณะหินนะ หินที่ใช้สร้างแบบ อะไรอะ สร้างเจดีย์อะใช่ไหมในหินแบบเนี้ย ใช่ไหม เดี๋ยวเราอ้อมไปทางตรงนี้ก่อนตรงนี้เดินมาละกลับ ที่ชอบนะใครๆชอบดูแบบบรรยากาศทั่วๆไป ตรงเนี้ยข้างหน้านี่จะเป็นน่าจะวัดน่าจะขยายขึ้นขยาย เป็นวัดใหญ่แต่ว่าวัดเรื่องเดิมอะมีอยู่ประมาณนี้แหละ แต่ว่าผมชอบมากบรรยากาศแบบโบราณเนี่ย เดี๋ยวเดินออกไปละ เนี่ย ก็มีประมาณนี้นะตรงนี้เราก็เดินขึ้นมาที่ว่าตรง อะไรนะ โกรธไหมเขาเรียกว่าอะไร ข้างหลังนะ สวยนะ บรรยากาศนี่ฮะข้างๆเราจะบังนะ กันโจร นี่ ดีนะผมไม่โตมาเนี่ยมา เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยก็จะเป็นวัดนะ เดี๋ยวเดินออกละ นี่เป็นหอระฆัง จะเสียงไม่ค่อยดังถ้าไม่ค่อยสบาย ก็ นี่ มาจากในเมืองฮะ ก็มีประมาณนี้เพื่อนๆใครๆก็ขอเชิญมาเที่ยวกันหน่อยนะ ที่บ้านเราภาคเหนืออุตรดิตถ์จะผ่านไปเชียงใหม่หรือไปลำปาง แวะมาได้ ไปเจอกันใหม่ที่หน้านะครับสวัสดีครับ